ที่ดินของมูลนิธิที่เป็นนสสามกหรือนสสามต้องเป็นโฉนดนะครับ เป็นต้น โดยสถานภาพที่ดินที่ได้สำรวจและรวบรวมในพื้นที่โดยที่ดินแห่งนี้มาด้วยยังไง และใช้ประโยชน์ทำอะไร ด้วยเมื่อก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงทราบปัญหาของราษฎรว่ามีที่ดินนะแต่ไม่สามารถนำที่ดินที่อยู่ที่ทำกิน อยู่ได้มาครับสำหรับเรื่องที่สองเป็นเรื่อง สำหรับทั้งหมดชิ้นงานทั้งหมดนี้ เมื่อสมาชิกทำเสร็จกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะนำกำลังพลเข้ารับชิ้นงานนั้นๆอย่างเช่นผ้าปักจะนำส่งชิ้นงานให้กับ ค่ายจุฬาภรณ์เพื่อดำเนินเพื่อดำเนินการส่งชิ้นงานให้กับกองงานศิลปาชีพต่อไป เช่นเดียวกันก็คือเครื่องปั้นดินเผาไม้แกะสลักและ
มีงานทำให้มีรายได้โดยกำหนดพื้นที่นำร่องทั่วทั้งประเทศจำนวน สามสิบ ฟาร์มนะครับ โดยกำหนดตัวอย่างเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ มาเป็นต้นแบบในการดำเนินการ สำหรับในพื้นที่ทางภาคสี่นะครับ ได้แบ่งมอบให้กองพลทหารราบที่ สิบห้า ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการจำนวน สิบสี่ แห่งครับแบ่งออกส่งออกจำหน่ายเพื่อช่วยเหลือครอบครัวในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ ประชาชนในพื้นที่ได้รู้จักการเสริมสร้างพันไม้ การเก็บรักษา การบริหารผลผลิต วิธีเก็บผลผลิต และการแปรรูปผลผลิตนะครับ ทั้งหมดนี้ในโครงการนี้เป็นวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
ชนข้าราชการทั้งไทยพุทธและมุสลิมที่สูญเสียหัวหน้าครอบครัว เนื่องจากเหตุความรุนแรงในพื้นที่ วัตถุประสงค์ของโครงการครับ เพื่อช่วยเหลือ จัดหาที่อยู่อาศัยให้ผู้ประสบ
เดิมมันก็เป็นของ ประชาชนนะครับ ก็อยากจะให้กลับมาดูแลประชาชนจึงได้ก่อตั้งแบงค์ที่ดินแห่งนี้ขึ้น เพื่อเอาสร้างโครงการต่างๆเช่นโครงการหมู่บ้านพอเพียง ราษฎรของพระองค์ท่าน มีที่ดินแต่ไม่สามารถนำที่ดินนั้น ไปใช้ไปเกิดให้ให้เกิดประโยชน์ หรือสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้พระองค์ท่านจึงอาสาที่จะใช้ทรัพย์ของพระองค์ ซื้อที่ดินของ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส